สวัสดีครับผมแม็กภัทรกิจอุสนิทนะครับผมผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Location บ้านติดกันครับ จริงๆแล้วที่ผ่านมาครับก็จะทำในส่วนของ acting coach นะครับแล้วก็ จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการกำกับละครเวทีครับผมแล้วก็ ช่วงหลังมาก็เลยเริ่ม จริงๆจริงๆละครเวทีเนี่ยครับก็คือที่กำกับมาเนี่ยก็ไม่ได้ตรงสายกับที่เรียนนะครับแต่ว่าจริงๆเราเรียนภาพยนตร์มาแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็กลับเข้ามาทำในสิ่งที่ตัวเองเรียนอีกครั้งหนึ่งก็คือกลับมาทำภาพยนตร์ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่กำกับเลยครับผมมีคนแนะนำว่าทำหนังวายสิพี่แม็กเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนังวายกำลังเป็นกระแสทำซีรีส์วายสิแม็กแบบซีรีส์กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบตัดสินใจว่าอ่ะ มาลุยงานที่ตัวเองรักอีกสักครั้งหนึ่งที่จริงแผนแรกอะฮะว่าอยากจะได้แบบนักแสดงที่มีชื่อเสียงเข้ามาเล่นนะฮะแต่ว่า เอ่อเราคิดไปคิดมาแล้วว่า ในการกลับที่เรากลับเข้ามาทำงานในครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะทำงาน กับนักแสดงหน้าใหม่นะครับที่ที่เราอยากจะแบบตอนนี้เนี่ยมีน้องๆหลายๆคนนะฮะมีวัยรุ่นหลายๆคนที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงแต่ก็ยังหาโอกาสตรงนี้ยังไม่เจอเราก็เลยว่าอย่างนี้แล้วกันไหนๆเราเข้ามาหนึ่งมันเป็นโอกาสสำหรับตัวเราเองแล้วเราก็อยากจะมีโอกาสดีๆให้กับคนอื่นด้วยจึงเปิดแคสติ้งขึ้นมาจริงๆถามว่ากลัวกระแสด้านลบไหมไม่กลัวครับเพราะว่าจริงๆหนังวายเรื่องนี้ของผมอะฮะเราไม่ได้ไป เน้นในเรื่องของแบบฉากที่เป็น love scene หรือฉากที่เป็นแบบที่เขาเรียกว่า เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในแบบศัพท์ของหนังวายนี่นะฮะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย ผมกำลังมองเห็นว่า วันนี้เราเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่อยากจะเผยแพร่ว่า จริงๆแล้วอะฮะความสุขของมนุษย์นะครับมันอยู่ที่ตรงไหน นะฮะแล้วก็หนังเรื่องนี้มันถ่ายทอดให้เห็นถึงว่า ถ้าคนดูดูแล้ว คุณจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่คุณอ่ะ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจและ ลงมือทำมันจริงๆนั่นคุณจะเจอความสุขที่มันยิ่งใหญ่ แล้วก็ผมก็มองเห็นว่าจริงๆแล้วความรักอะครับมันไม่ได้จำกัดที่ว่าเพศหญิงเพศชายผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิง นะฮะจริงๆตัวละครหลักๆของเราอะครับมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับซึ่งจะเป็นตัวละคร ตัวพระเอกอย่างนี้ดีกว่านะฮะก็คือ เป็นตัวละครที่ชื่อว่าเอิร์ธนะครับซึ่งเอิร์ธเนี่ยเป็น เด็กคนหนึ่งนะครับที่ มีบ้านอยู่นะฮะต่างจังหวัดนะฮะซึ่งเรายกกองถ่ายไปถ่ายที่เชียงรายนะฮะก็คืออยู่ต่างจังหวัดอยู่คนเดียว ด้วยความโดดเดี่ยวเหมือนเป็นโลกใบหนึ่งที่ยังมีความมืดมนทำทุกอย่างตามความต้องการของพ่อแม่ทั้งๆที่ตัวเองมีความฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรีอยากจะเป็นคนแต่งเพลงแต่จริงๆแล้วพ่อแม่อยากให้เป็นวิศวกรก็ยังเดินตามเส้นทางที่พ่อแม่วางไว้ยังเป็นโลกที่แบบว่าอยู่ในตัวเองที่มันมืดมนแต่วันหนึ่งครับ เมื่อมีซัน ซันที่เป็นเพื่อนบ้านที่ย้ายเข้ามาครับผม มันทำให้วันนั้นนะครับเอิร์ธที่เป็นโลกที่มันกำลังมืดมนนะครับมันกลับได้รับแสงสว่างจากซันซันก็ที่เป็นพระอาทิตย์ ที่มาส่องให้กับโลกนะฮะ เมื่อซันย้ายเข้ามาอยู่ข้างบ้านของเอิร์ธชีวิตของเอิร์ธก็เปลี่ยนไป ชีวิตของเอิร์ธมีแสงสว่างมากขึ้น นะฮะจนวันหนึ่ง เรื่องราวกลับพลิกผันอีกแล้วนะฮะก็คือมีหมอกครับเป็นเพื่อนของเอิร์ธเนี่ยนะฮะเข้ามาแล้วก็รู้จักกับซันก็เลยทำให้เรื่องราวของพวกเขาอะครับมีการต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะค้นหาว่าจริงๆแล้วความรักของตัวเองอะมันอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับ กองปราบภัคพลศรีสานะครับผมหรือว่ากองปราบบ้านติดกันนั่นเองครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับผม
สวัสดีครับ ผมปังปอนสุริยกุลพรหมเสนนะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ครับ
ผมอ้นณัฐการอ้นมานะครับ หรือว่าอ้นบ้านติดกันครับผม อายุสิ้นปีนี้จะ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ
คือจริงๆมันก็เป็นทางด้านที่เรียนอยู่ด้วยครับ หมายถึงว่าผมกำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ครับผมสาขาศิลปะการแสดงครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นละครเวที แต่ว่าเซนส์ต่างๆ หรือว่า ทฤษฎีการ acting เนี่ยครับมันก็สำหรับปราบเองปราบว่ามันคล้ายๆกันก็เลยอยากจะลองลองที่จะพัฒนาตัวเองดู หมายถึงว่าพัฒนาทางด้านความสามารถในในด้านการแสดงทางฟิล์มด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยมา cast เรื่องแรกเป็น เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกดีกว่าครับที่ที่ที่เคยออกมา cast ครับผม
ผมก็ลองไปสมัครดูแล้วก็ลองส่งคลิปเข้าประกวดดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกมันเป็นความท้าทายนะครับที่แบบว่าอยากเล่นหนังก่อน แต่ยังไม่ได้คิดในส่วนที่ว่าเออเป็นหนังวายหรือเปล่า เป็นหนังที่ไม่วายหรือเปล่าเงี้ยผมไม่ได้ยังไม่ได้คิดครับ ยังคิดว่าเออตัวเองอยากแค่เข้าไปลองแสดงอยาก อยากไปหาประสบการณ์ดูแค่นี้ ก่อนหน้านี้ไม่เคยเรียนเลยครับ ไม่เคยเรียนเลย ผมเรียนบริหารครับ เรียนบริหารธุรกิจตั้งแต่ปีหนึ่งครับ
ประสบการณ์การแสดงไม่เคยผ่านมาเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกและประสบการณ์ครั้งแรกเลยฮะ ผมเรียนเกี่ยวกับบริหารธุรกิจครับ
ในภาพยนตร์รับบทเป็นซันครับผม ซันซันซันเป็นเด็ก มัธยมครับเด็กม ห้า เป็นนิสเป็นเด็กที่นิสัยเนี่ยเอ่อเป็นเด็กนิสัยดีคนหนึ่งครับร่าเริงแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ดีชอบที่จะพูดคุยกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมรับบทเป็นเอิร์ธนะครับ อ่า ตัวเอิร์ธเนี่ยจะเป็นคนที่ หม่นหมองนะครับ คนที่เก็บกดข้างในตัวเองไม่กล้า บอกใครเก็บไว้ในกับ คุยกับตัวเองเงี้ยครับ เป็นคนที่แบบเก็บกดนะครับ เพราะว่าต้องเดินตามทางที่พ่อแม่ปูไว้ครับ ซึ่ง มันมันยากสำหรับผมเหมือนกันสำหรับบทนี้เพราะว่า ผมมาเป็นคนร่าเริง เป็นคนแบบอยู่กับเพื่อนๆแบบสนุกสนาน เป็นคนแบบ happy ครับ แต่พอมาเล่นบทเนี้ยมัน มันมันก็มีความกดดันพอสมควรครับ แต่มันมันก็ยังมีความเหมือนก็คือว่า ตัวของเอิร์ธเนี่ยเขาเล่นกีตาร์ร้องเพลงได้ก็ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความคล้ายคลึงกับผมครับ
เป็นหมอกครับ ซึ่งหมอกเนี่ยจะเป็นเพื่อนกับเอิร์ธ แล้วก็ตัว character ของหมอกเองนะครับ จะเป็นคนตรงๆ เป็นคนกล้าแสดงออกครับ คิดอะไรก็ทำออกไปแบบนั้น มีความกล้าได้กล้าเสียครับ
ตัวชีวิตจริงกับตัวละครที่เล่นในภาพยนตร์ใช่ไหมครับ ก็จริงๆเรียกได้ว่าก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คล้ายๆกันอยู่ครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มี energy หรือว่ามีพลังอะไรต่างๆในในแต่ละวันเนี่ยคล้ายๆกับตัว character อยู่เหมือนกันครับ
แตกต่างค่อนข้างมากเลยครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ขี้อาย แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ จะแบบมีอะไรก็จะเก็บเอาไว้ไม่ค่อยกล้าแสดงออกไปครับ
ถ้าเป็นทางความสามารถทางด้านการแสดงก็คงจะ ต้องพัฒนาขึ้นอีกครับ คงให้ประมาณ หกถึงเจ็ด ครับผม แต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงความตั้งใจกับงานชิ้นแรกก็ ก็ก็ขออนุญาตให้สิบแล้วกันครับ เพราะว่าเป็นเป็นงานชิ้นแรกที่ก็ตั้งใจจริงๆครับ
ผมก็เป็นนักแสดงมือใหม่นะครับ ก็เรียน acting มาน้อยพอสมควรนะผม ให้คะแนนกับตัวเอง แค่ห้าแค่หกนะครับ แต่แต่ความความตั้งใจของผมอะผมให้เต็มสิบเลยครับ จริงๆ ผมตั้งใจทำมากๆ ถึงถึงแบบตัวเองจะการแสดงอาจจะแบบไม่ดีหรือว่าการแสดงอาจจะน้อยประสบการณ์น้อยแต่ผมเต็มที่มากครับ ทุ่มเทจริงๆครับ
บอกก่อนว่าผมเป็น นักแสดงหน้าใหม่แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกด้วย ก็ให้ ห้าละกันครับผม
ฉากประทับใจเหรอครับ จริงๆอ่ะถ้าเป็นทางด้านการแส ทางด้านแบบที่ acting อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีซีนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นซีนอารมณ์ที่สุดละสำหรับปราบ เพราะแบบมันมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นมาแล้วแบบ ทำให้มันมาถึงจุดนี้แล้ว พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บแล้วมัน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 เบรกมันแตก หรือว่า ความรู้สึกมันสูญเสียไปอย่างเงี้ยครับ ก็ มันก็หนักหน่วงอยู่สำหรับปราบเองก็เลยรู้สึกว่าประทับใจซีนนี้ที่ทำออกมาได้ครับ
ซีนประทับใจของผม มีความกดดันอยู่ในอยู่ในใจออกมาสุดท้าย ระเบิดออกมา ระเบิดออกมา แล้วก็ เหมือนปลดล็อกตัวเองฮะเหมือนปลดล็อกตัวเองแล้วก็ ความรู้สึกมันทะลักออกมาจนแบบในในชีวิตในชีวิตเนี้ยไม่มีใคร ไม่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 เคยมีใครเจอตัวละครนี้เป็นแบบนี้มาก่อนเลยครับซึ่งตรงนั้นนะผม ผมสามารถแบบทำให้ตัวเองเข้าถึง feel อารมณ์นั้นได้ครับ ผมประทับใจตรงนี้
ก็จะเป็นซีนอารมณ์ครับ เพราะว่ามันต้องสื่ออารมณ์ออกไปให้ทั้งผ่านกล้องแล้วก็ผ่านผู้ชมนะครับ ผมต้อง พยายามแสดงอารมณ์ออกไปเพื่อให้ทุกคนรับรู้ว่าซีนนี้อารมณ์มันเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อทาง ไอ จี ของผมก็ P R A B ครับผม underscore P K P S S ครับผม
ไอ จี ของผมนะครับ สุริยกุลครับ S U R I Y A K U N แล้วก็ underscore ครับ
ใน ไอ จี นะครับ ชื่อผมก็คือ เอ็น ดี เค underscore เอ โอ เอ็น ครับผม